สวัสดีครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้งานโช้คอัพนะครับในชีวิตประจำวัน เน้นความนุ่มนวลนะครับลดอาการเด้งส่ายด้านท้ายและโคลงเคลงนะครับขับรถมั่นคงมั่นใจมากยิ่งขึ้นผมแนะนำชุดอัปเกรดชุดนี้นะครับ YSE Series นะครับตัว Monotube นะครับเรื่องของความนุ่มนวลนะครับวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนครบเซตนะครับทั้งโช้คอัพชุดหนึ่งนะครับและสปริงคู่หน้านะครับติดตั้งในบอดี้ของ Toyota Vigo นะครับตัว Prerunner ตัวสูงเดิมโรงงานนะครับลูกค้าบอกว่าใช้งานเยอะนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับและมีขนของบ้างนะครับเป็นสายแคมปิ้งนะครับตัวนี้น่าใช้งานนะครับติดตั้งนะครับพร้อมบริการ set up นะครับและตั้งศูนย์ให้แบบครบจบในที่เดียวนะครับตัว YSE Series นะครับมีเทคโนโลยีวาล์วแปรผันอัตโนมัตินะครับเวลาลูกค้าขับใช้งานนะครับตัวโช้คอัพนะครับจะปรับความหนืดให้แบบอัตโนมัตินะครับไม่ว่าจะเป็นการขับที่ความเร็วต่ำหรือความเร็วสูงนะครับนั่งน้อยหรือนั่งเยอะนะครับตัวโช้คอัพดูแลเรื่องของการปรับความหนืดให้แบบอัตโนมัติลูกค้าไม่ต้องก้มปรับเองให้เสียเวลานะครับสำหรับพี่ลูกค้านะครับที่ต้องการความนุ่มนวลนะครับแนะนำชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดจบได้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับลูกค้าไม่ต้องก้มปรับเองให้เสียเวลาพร้อมบริการติดตั้งตั้งศูนย์ให้ครบจบในที่เดียวสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้งาน Toyota Vigo Prerunner อยู่หรือจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนปีไหนอยากเข้ารับบริการอัปเกรดใช้โช้คอัพ YSE Series นะครับครบชุดแบบนี้บริการครบจบที่เดียวแบบนี้เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร 0865691915 ผมบุ๊กและทีมงานยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ